หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เจ็ดณเขาหินเหล็กไฟอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เมื่อประทับรถยนต์พระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินจากท่าอากาศยานหัวหินอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ไปยังเขาหินเหล็กไฟตลอดสองฝั่งถนนที่เสด็จพระราชดำเนินผ่านเช่นที่หน้าบริเวณวังไกลกังวลมีนักเรียนนักศึกษาและประชาชนทุกหมู่เหล่าพร้อมใจกันสวมใส่เสื้อสีเหลืองโบกธงพระประมาภิไธยวปรและธงพระนามาภิไธยสท ทั้งได้เชิญพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพระบรมฉายาลักษณ์ที่ฉายกับสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีมาชูขึ้นเหนือศีรษะพร้อมเปล่งเสียงถวายพระพรส่งพระเจริญอันเป็นการแสดงความจงรักภักดี เวลา สิบเก้านาฬิกาห้าสิบแปดนาทีเสด็จพระราชดำเนินถึงยังเขาหินเหล็กไฟแล้วประทับรถไฟฟ้าพระที่นั่งจากบริเวณลานจอดรถยนต์พระที่นั่งไปยังพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว มีประชาชนเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จตลอดเส้นทางเสด็จพระราชดำเนินพร้อมเปล่งเสียงทรงพระเจริญ ด้วยได้ชื่นชมพระบารมีอย่างใกล้ชิดในโอกาสเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวพระผู้นำความเจริญสู่อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์จนเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักของชาวไทยและชาวต่างประเทศ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์โดยอำเภอหัวหินได้รับพระราชทานพระบรมราชานุญาตจากพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรให้จัดสร้างพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวประดิษฐานณเขาหินเหล็กไฟ เพื่อแสดงความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว รวมถึงพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร โดยกรมศิลปากรดำเนินการออกแบบและปั้นหล่อพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด จนแล้วเสร็จ พระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสุทธสิริโสภาเสด็จไปทรงวางศิลาฤกษ์ในปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า และได้เชิญไปประดิษฐานณเขาหินเหล็กไฟเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ในการนี้ทรงเปิดพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวแล้วทรงพระสุรายทรงเจิมแผ่นคำจารึกทรงวางพุ่มดอกไม้และทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์ซึ่งมีความสูงสองเมตรในลักษณะทรงยืนถือพระมาลาผู้ออกแบบให้จินตนาการว่าหลังจากทรงเหน็ดเหนื่อยกับการเสด็จประพาสบนเขาหินเหล็กไฟ ได้ทรงถอดพระมาลาเพื่อทรงพักผ่อนพระวรกายและทอดพระเนตรลงมายังเมืองหัวหินด้วยความชื่นชมและห่วงใยประชาชน โดยวันคล้ายวันสวรรคต สามสิบ พฤษภาคมของทุกปี ข้าราชการและประชาชนจะประกอบพิธีวางพวงมาลา ถวายราชสักการะ ณ พระบรมราชานุสาวรีย์เป็นประจำทุกปี ทั้งนี้พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ ก่อสร้างพระตำหนักเปี่ยมสุขเป็นที่ประทับ ด้วยพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ และพระราชทานพระราชดำริในการพัฒนาหัวหิน เช่น จัดตั้งสภาบำรุงสถานที่ชายทะเลทิศตะวันตก ดำเนินการจัดเก็บค่าบำรุงที่ดินและค่าเหยียบย่ำที่ดินหรืออากรที่ดิน สร้างถนน สร้างตลาดฉัตรชัย สำรวจเพื่อจัดทำน้ำประปาและการจ่ายกระแสไฟฟ้า จัดวางผังให้มีทางสาธารณะลงไปที่ชายหาด ทั้งยังมีการทดลองการเลือกตั้งท้องถิ่นเป็นครั้งแรกที่วัดอัมพารามหัวหิน หรือวัดหัวหิน โดยแนวพระราชดำริในพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวต่างๆเหล่านี้ นอกจากเพื่อพัฒนาหัวหินแล้ว ยังเป็นการทดลองรูปแบบการปกครองท้องถิ่นที่เรียกว่าเทศบาล อันเป็นการส่งเสริมการปกครองในระบอบประชาธิปไตยแก่ประชาชน จากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วย สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี และเจ้าคุณพระสินีนาฏพิลาสกัลยาณี จากเขาหินเหล็กไฟไปยังท่าอากาศยานหัวหิน โดยมีประชาชนเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทส่งเสด็จ พร้อมเปล่งเสียงทรงพระเจริญ บริเวณเขาหินเหล็กไฟหรือที่เรียกกันว่าเขาเรดาร์ได้รับการพัฒนาให้เป็นแหล่งท่องเที่ยว เนื่องจากตั้งอยู่บนเขาสูง สามารถมองเห็นทิวทัศน์สวยงามของตัวเมืองได้โดยรอบ โดยเฉพาะพระอาทิตย์ขึ้นและตก เมื่อเสด็จพระราชดำเนินถึงท่าอากาศยานหัวหิน มีข้าราชการและประชาชนในพื้นที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์และจังหวัดใกล้เคียง เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทส่งเสด็จ ในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงรับการถวายความเคารพจากกองทหารเกียรติยศ แล้วจึงประทับเครื่องบินพระที่นั่ง เสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี และเจ้าคุณพระสินีนาฏพิลาสกัลยาณี กลับกรุงเทพมหานคร สำหรับการเสด็จพระราชดำเนินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ในครั้งนี้ ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จิตอาสาพระราชทาน อำนวยความสะดวกแก่ประชาชน พระราชทานเจลแอลกอฮอล์ตามมาตรการป้องกันโรคโควิด สิบเก้า และพระราชทานอาหารที่ปรุงสุกใหม่แก่ประชาชน ที่ไปเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท ยังความปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น